เอกดังอวดภาพครอบครัวสุดอบอุ่น น้ำยาดีที่ได้เป็นคุณพ่อลูกสามแล้วค่ะ ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสามรอควรครอบครัวใหญ่ขึ้นและขึ้นตำนานแห่งมงกุฎและคุณแม่ลูกคุณพ่อลูกสามไปหมาดๆนั่นเองสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มนาวินต้าร์และหลังจากที่ภรรยาคนสวยอย่างน้ำหวานวิภาวีรายที่ได้กำเนิดลูกชายน้องไมกินั้นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมาตั้งชื่อว่าสวัสดีครับผมชื่อเด็กไมกิในวีนาวินเยาวพระพูลนะครับนั่นเองล่าสุดน้ำหวานนั้นก็ทวีนั้นก็ได้แชร์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาแสนอบอุ่นนะกับพร้อมกับเหล่าเรื่องในการเรื่องราวตัวเองครั้งนี้ว่าวันเกิดหลานก็น้อยของวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะและเพิ่งเพิ่งคลอดได้อีกสองวันแต่ก็เป็นแม่ต้องสู้และสู้และและกล้าอยากมีงานและวันเกิดมาครบหกวันแล้วน้องไมกิแม้ว่าต้องลุกขึ้นมาจัดงานให้กับลูกโรงเรียนในพยาบาลแต่ต้อนรับในการน้องไมกิและก็ต้อนรับหกขวบพี่พี่สุราน้อยและลูกผ่านมาได้ความสุขสนุกสนานความอบอุ่นขอบคุณเพื่อนๆและพี่ทุกคนที่กรุณาคุณยายคุณปู่คุณย่าและที่มาร่วมงานลูกหลานและไมกิเราบอกขอบคุณมาก